ไม่มีกล้องถ่ายวิดีโอ มีแค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนอยากใช้กล้องในมือถือถ่ายคลิปวิดีโอมาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในไอคอนรูปกล้องค่ะ และที่เห็นอยู่นี้คือโหมดรูปถ่ายค่ะ ในส่วนของโหมดรูปถ่ายค่ะ จะมีแยกไว้ ถ้าหากว่าเราค่ะ อยากจะถ่ายเฉพาะรูปคนนะคะ จะมีคำว่ารูปคนค่ะ ถ้าหากว่าเราแตะเข้าไปตรงคำว่ารูปคน สังเกตด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นภาพเบลอๆค่ะ จะชัดเฉพาะรูปคน ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากโฟกัสเฉพาะรูปคน เลือกโหมดรูปคนได้เลย แต่ถ้าหากว่าอยากถ่ายรูปทั่วไป แตะเข้าไปตรงคำว่ารูปถ่ายค่ะ ถ้าเพื่อนๆค่ะอยากให้ภาพถ่ายโดยรวมชัดหมดนะคะ แตะเลือกตรงคำว่ารูปถ่ายได้เลย ถัดมาค่ะตรงคำว่าวิดีโอ กรณีที่เราค่ะจะใช้กล้องในมือถือถ่ายวิดีโอ ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอค่ะ โทรศัพท์แต่ละรุ่นรายละเอียดอาจจะไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนๆหาหัวข้อหรือว่ารายละเอียดที่ใกล้เคียงกันค่ะ ในส่วนของรุ่นที่ใช้แบ่งปันอยู่นี้เป็นของ OPPO ค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆเปลี่ยนมาเป็นโหมดวิดีโอได้แล้ว และอยากจะเพิ่มฟิลเตอร์ให้กับวิดีโอของเราก่อนที่เราจะถ่าย ให้มองดูสัญลักษณ์ทางด้านขวามือของเราค่ะ แตะเข้าไปตรงสัญลักษณ์ฟิลเตอร์ค่ะ และจะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกค่ะ เพื่อนๆลองเลื่อนดูได้ ลองเลื่อนดูได้ค่ะ แต่ละฟิลเตอร์ค่ะ สีสันจะแตกต่างกันไป ชอบฟิลเตอร์ไหนเลือกได้เลย ในการเลือกฟิลเตอร์อยู่ที่คลิปที่เราถ่ายค่ะ ว่าเราต้องการให้คลิปออกมาเป็นรูปแบบหรือว่าลักษณะแบบไหน เดี๋ยวขอตั้งไว้ที่เป็นปกติค่ะ คือไม่เลือกใช้ฟิลเตอร์ หลังจากที่เพื่อนๆเลือกฟิลเตอร์เสร็จแล้วให้เคาะลงไปตรงหน้าจอของเราทีนึงค่ะ เพื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม จากนั้นหากเพื่อนๆค่ะ อยาก retouch ใบหน้า อยากปรับแต่งใบหน้าของเราก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ให้มองดูตรงนี้ค่ะ เป็นการ retouch ใบหน้าของเราแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นสังเกตแถบตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเลื่อนปรับได้เลย สามารถเลื่อนปรับตรงนี้ได้ค่ะ เป็นการ retouch ใบหน้าของเราค่ะ เลื่อนปรับได้เลย ปรับจนกว่าเพื่อนๆจะพอใจค่ะ มีจากหนึ่งไปถึงร้อยเลยค่ะ ลองเลื่อนปรับดู ปรับได้เลยนะคะ ปรับก่อนได้เลย ชอบความเป็นธรรมชาติก็เหลือไว้กลางๆค่ะ อยู่ที่เรานะคะ หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วค่ะ มองดูทางด้านบนนะคะ เป็นความละเอียดของวิดีโอของเราค่ะ ลองแตะเข้าไปดู จะมีให้เราเลือกนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี
หนึ่งพันแปดสิบ พี
เพื่อนแตะเลือกได้เลยเนาะ ถ้าหากอยากให้ชัดมากนะคะ แตะไปที่
หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ
หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะใช้กล้องหลังมองดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นการกลับกล้องค่ะ เพื่อนๆใช้นิ้วของเราแตะเข้าไปตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะกลับไปเป็นกล้องหลังค่ะ หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงปุ่มสีแดงตรงนี้ค่ะ เพื่อถ่ายคลิปของเราได้เลย จากนั้นให้เราพูดให้เราบรรยายหรือว่าให้เราถ่ายคลิปในส่วนที่เราอยากจะถ่ายได้เลย สังเกตตัวเลขทางด้านบนค่ะ เป็นเวลาในการถ่ายคลิปของเราค่ะ และในระหว่างที่ถ่ายคลิปค่ะ ถ้าเพื่อนๆนึกคำพูดไม่ออก หรือว่าไม่รู้จะพูดคำไหน อยากจะหยุดคลิปไว้ก่อน แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะจะทำให้เราไม่ต้องเริ่มต้นถ่ายคลิปใหม่ได้หลายรอบ กรณีที่เราค่ะนึกไม่ออกว่าเราจะถ่ายตรงส่วนไหน หรือว่าพูดอะไรต่อไป สามารถใช้วิธีนี้ค่ะ หลังจากที่เราค่ะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ เพื่อปิดหรือว่าหยุดการถ่ายคลิป เพียงแค่นี้ค่ะ คลิปของเราก็จะถูกเก็บบันทึกลงในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆค่ะอยากเปิดฟังหรือว่าเปิดเช็คคลิปที่เราถ่าย เพื่อนๆแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เราพูดให้เราบรรยายหรือว่าถ่ายคลิปที่เราต้องการจะถ่ายได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราพูดให้เราบรรยาย ถ้าหากว่าภาพเสียงไม่ชัด หรือว่าเพื่อนๆไม่พอใจอยากจะถ่ายคลิปใหม่ ให้แตะเข้าไปตรงปุ่มสีแดงตรงนี้และเริ่มต้นถ่ายใหม่ได้เลยค่ะ เพื่อนๆมือใหม่ท่านไหนที่อยากจะเริ่มต้นถ่ายคลิป มีแค่มือถือเครื่องเดียว สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลย ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ